รองโฆษกนะรองโฆษกรัฐบาลดร.รัชดาธนาดิเรกนะ ย้ำนะ ไปเติมน้ำมันหรือพี่สำราญอย่าลืมขอใบกำกับภาษีนะ จะไปได้ไปร่วมช้อปดีมีคืนด้วยนะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอเออเนี่ยไม่รู้นะนี่
นี่ก่อนท่าน รายงานยัง วันอังคารที่ผ่านมา
ยัง
เหรออ๋อนี่ก็เอาเลยแล้วกันนะ ท่านดร.รัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกบอกว่ารัฐบาลโดยกระทรวงการคลัง ออกมาตรการช้อปดีมีคืนปีนี้นะ เพื่อรักษาการบริโภคในประเทศกำหนดให้ผู้ที่เสียภาษี เงินได้ส่วนบุคคลธรรมดาเนี่ยสามารถนำใบกำกับภาษีเต็มรูป ซึ่งจะเอาเป็นรูปแบบกระดาษหรือรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะผ่านระบบ e-tax เนี่ยนะฮะของกรมสรรพากรไปหักลดหย่อนค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการ ดร.รัชดาบอกว่ามาตรการช้อปดีมีคืนปีนี้นะกรมสรรพากรได้ขยายให้นำค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์ไปลดหย่อนภาษีได้ โดยค่าใช้จ่ายน้ำมันจะต้องมาจากสถานบริการน้ำมันที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม และออกใบกำกับภาษีได้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นการเดินทางและการท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์ โดยจะให้สิทธิ์แก่ผู้จ่ายเงินค่าน้ำมันแม้จะใช้รถยนต์ของผู้อื่น โดยไม่ยึดติดกับเรื่องทะเบียนรถนะครับ ดร.รัชดาบอกว่าผู้เข้าร่วมมาตรการช้อปดีมีคืนจะต้องเก็บใบเสร็จจากการซื้อสินค้าและบริการ ตามจ่ายจริงนะแต่ไม่เกิน 40,000 บาท โดยใช้ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบในแบบกระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์ตามเงื่อนไขในการลดหย่อนภาษี ถ้าซื้อสินค้าหรือบริการ ไม่เกิน 30,000 บาทคือ 30,000 บาทแรกนะ ให้ใช้ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบในรูปแบบกระดาษหรือรวมยอดกับใบกำกับภาษี อิเล็กทรอนิกส์ e-tax แต่ถ้าซื้อสินค้าหรือค่าบริการผ่านออนไลน์ไม่เกิน 10,000 บาท
ครับ
ให้ใช้ใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์กำกับเท่านั้น ถ้ายังมันยังไงกันแน่เนี่ยภาษามันเทคนิคเหลือเกินนะท่านโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ RD Call Center นะหมายเลขจดไว้นะ1161 1161นะโทรไปสอบถามรายละเอียดได้นะครับ